สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แก้บนท้าวเวสสุวรรณเลขโผล่กลางพิธี เจ้าของธุรกิจ แก้บนท้าวเวสสุวรรณหลังสมหวังตามที่ขอ เลขโผล่กลางพิธี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีประชาชนและนักเสี่ยงโชค ต่างเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภสำหรับที่บริเวณ วัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ล่าสุดหญิงสาววัย 21 ปี เจ้าของร้านเพชรพารวย เจริญการค้า ขายเครื่องประดับลิเก หมอลำ ในอำเภอป่าโมก พร้อมครอบครัว เดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังบนบาน สมดังใจปรารถนา ยอดขายทางร้านสุดปัง จึงมารำแก้บน นำดอกกุหลาบ 121 ดอก น้ำแดง 9 ขวด ประทัด 2,000 นัด มาแก้บน และไม่พลาดส่องตัวเลขปลายประทัด พบเป็นเลข 831 และ 59 ไปเสี่ยงดวง สำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดสนามชัย เป็นรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ มีความสูง 9 ศอก ประดับติดกระจก โดยรอบองค์อย่างสวยงาม และยังมีบริวารยักษ์อีก 4 ตน อยู่รายล้อมท้าวเวสสุวรรณ ชาวบ้านทั่วสารทิศต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ